ห้า นี่เป็นคลิปที่สองของช่องแล้ว วันนี้อยู่กันในเกม Crisis Action เกมที่ก็คนเล่นเยอะอยู่นะเมื่อก่อน ไม่รู้ว่าดังไหม เพราะว่าเล่นกับเพื่อนแค่ไม่กี่คน สองสามคน ก็ โอ้โห ตั้งแต่ป สี่ ถึงป หก อ่ะ จนตอนนี้อยู่ปีสามแล้ว คือปีสามแล้ว หลายปีมากแล้ว กี่ปีไม่รู้อะ ก็อยู่มานานมากเกมนี้ยังไม่ปิดเลย จำรหัสได้ก็บุญแล้วเนี่ย แม่งตั้งชื่อพ่อเพื่อนไว้เป็นรหัสบน <laughs> ไอ้เหี้ยรหัสล่างก็รหัส พี บี เมื่อก่อนอะ แม่งตะสมัครรหัสไหนก็ตั้งรหัสนั้นอะ อันนี้อะไรวะ ตั้งค่าแม่งยังใหญ่เลย ปรับก่อนแป๊บนึง อ่ะ มาตั้งค่าเสร็จแล้ว หรือเปล่าวะ ไปดูดิ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่คุ้นเลย ช่องแชท อ่ะ ถ้าน่าเริ่มเล่นเป็นงี้เหรอวะ เมื่อก่อนตอนที่เลิกเล่นยังไม่เป็นอย่างนี้นะเว้ย ก็แบบเป็นสมัยก่อนอยู่เลย อันนี้อะไรอะ แม่งมองยากว่ะ อ๋อนี่ไง อ่า ด่านอะไรวะเนี่ย นี่ ดูอาวุธผมดิ สมัยไหนอ่ะ นี่ ดูโออ่ะ นี่เมื่อก่อนนี่มีปืนนี้แม่ง คือ คือนับว่าเป็นสายเติมไปเลยนะ แค่ปืนปืนเนี้ย แต่ผมสุ่มได้นะ <laughs> เออ ปืน ดูดูเป็น นี่ นี่ อันนี้ได้มาเมื่อกี้เช่า อันนี้ถาวรได้มานานแล้ว นี่มีปืนกระต่ายด้วย มึงดูตำนานขนาดไหน นี่ ฟิลลี่ เดี๋ยวไม่มีแล้ววะ น่าจะอยู่เซิร์ฟอื่นด้วยแหละ เพราะว่าเล่นหลายเซิร์ฟเกินรหัสนี้ อืม โอเค ของน้อยจังวะ อ่ะ เริ่มเล่นยังไงวะ อันนี้ คนซ่อนแอบ นี่นี่จำ จำด่านนี้ได้ คือแม่งเป็นด่านแรกเลยที่เป็นด่านซ่อนแอบที่มาตอนนั้นอะ แม่งกูจำได้เลย เพราะว่ายังเล่นอยู่ ที่เหลือไม่ด่านอะไรวะเนี่ย อืม แล้วกูจะเล่นด่านไหน มีคนเล่นไหมนี่ อ่ะ start map แม่งก็ไม่มีอ่ะ ด่านไหนก็ไม่มีใครเล่นอ่ะ อ่ะ ด่านนี้นะ ด่านนี้ อันนี้คือด่านคลาสสิกที่หนึ่งหนึ่งเมื่อก่อนเลยนะ หนึ่งหนึ่งสองสองอะไรเงี้ย แล้วก็วิธีการชวนคนมาเล่นก็อย่างนี้ พิมพ์ชัดโลก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็จอย นี่ ใครที่เล่นเกมนี้ก็ต้อง โอ้โห <laughs> จะกลัวที่ไหนอะ เออ ชิบหายแล้ว ในตัวละครที่ผมใช้จริงๆแล้ว คือเมื่อก่อนตัวนี้มันได้ถาวรมายากมากเลยเว้ย กว่าจะได้ถาวรมาผมนี่ คือยากอะ จะเก็บเพชรอะไรเนี่ย บางทีแม่งก็มีแบบแค่เช่าหรือเปล่าอะ จำไม่ผิด ตอนนั้นโคตรดีใจที่ได้ถาวรมา ขอปรับไอ้นี่ก่อน ปุ่มมันตามอะ เรียบร้อยไอ้เหี้ย กลางกระบาลกูเลย เดี๋ยวนี้แม่งตัวละครเยอะแล้ว ยิงไม่ไป เอา เอา สามนิ้วไม่ได้อีก เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีคนเข้ามาช่วยว่ะ อ่า วี ไอ พี หกเลยอะ มันเล่นยังไงให้เวลเยอะขนาดนั้นวะ อ่ะ มา ยิง ยิง เอา เล่น เล่นโคตรยากเลยเว้ย ก็ผมลืมพูดดิ ไอการเล่นเกมนี้มันต้องกระโดดดึงๆเนี่ยนะเว้ย มันเป็นสเต็ปของเกมนี้เลยเว้ย กระโดดแบบซ้ายขวาแล้วก็ยิงอ่ะ มา จะรอดไหมนี่กู ระเบิด เอ้ย ชน มีคนมาช่วยเราถึงสองคนด้วยกัน เฮ้ย ชนะว่ะ รอบนี้ มา กูปรับให้เป็นสามนิ้วแล้ว โอเค ยิงได้แล้ว โอ้โห <laughs> กระโดดยากจังวะ จอก็ใหญ่อะ โดน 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 อ้าว เฮ้ย ปืนกูดีดด้วยแหละจริงๆ ปืนนี้ เมื่อก่อนอะ ตอนสมัยผมเนี่ยปืนนี้ก็หายากเหมือนกันนะ จะถาวรได้ ไม่มีแบบเช่ามา อื้อหือ ไม่ทันทำอะไรเลยชนะ สไนบ้างดีกว่าเพื่อน ชิบหายแล้วกู ตาย ไอ้เหี้ยกูตาย เออสวย มีปีกด้วย อันนี้ตัวละครเมื่อก่อนเหมือนกันนะ ตัวละครนี้ก็ เมื่อก่อนคือมีก็คือแบบ เรียกว่าสายเติมได้เลย เรียกว่าเติมเยอะไปเลยอ่ะ แบบไม่ใช่สายเติมนะ คือแม่งเติมเยอะอะ โอ้ยเหี้ยโคตรดีดโอ้ว้าวได้ด้วย เอาเข้าไป โอ้รู้สึกฝีมือตัวเองแบบ กากมากเลยช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้ดิ ยุคนี้ ยุคนี้สมัยนี้เอออะไรก็ช่างเถอะ เพราะว่าเกมแนว เอฟ พี เอส เดี๋ยวนี้มัน บางเกมมันแค่ กดกดยิงปุ๊บมันก็สโคปให้แล้วก็ยิงบางทีมันก็ มีพวกเกมที่แบบ อ่า ตาย เป็นพวกเกมที่แบบบางทีว่ามันจะล็อกเป้าให้แบบเนียนๆอะไรอย่างงี้ไหมแบบมันจะยิงยิง บางเกมมันก็ไม่มีหรอกแต่มันยิงง่ายมากเลยแต่เกมเนี้ยแม่งยิงโคตรยาก ถ้าเมื่อก่อนเล่นได้นะเล่นสบายเลยแต่ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้ว เรียบร้อยแพ้ โอ้โหแต่ละตัว ก็ตามนั้นอะ ไอ้เหี้ยเอาอะไรมากยศเยอะขนาดนี้ อืม อ่ะ ก็โปรไฟล์ มีไงบ้างนี่มีแค่นี้เลย วี ไอ พี สอง มี วี ไอ พี สาม โอ้ยศก็ ถึงตอนไหนแล้วเนี่ย มันมันมีอัปเดตมาเพิ่มไหมไม่รู้นะไอ้ยศเนี่ย อันอันนี้ไอ้แดงเนี่ยเมื่อก่อนก็มีแล้ว ไอ้น้ำตาลเมื่อก่อนก็มีแล้ว ไอ้เทานี่จำไม่ได้ว่ะไม่เคยเห็น ไม่เคยไม่ใช่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ อาวุธ
เหมียวเหมียว
การมาสเตอร์
เหมียวเหมียว เหมียว
ทำอะไรได้ปะ
เหมียว เหมียว
จำไม่ได้
เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เหมียว เหมียวเหมียว เหมียว เหมียว
ร้านค้า
เหมียว เหมียว เหมียวเหมียว
เฮ้ย
เหมียวเหมียวเหมียว
ปืนแมวเหรอ
เหมียว เหมียวเหมียว
แม่งแจ้งเตือนเยอะเกินอ่ะ
เหมียว
ไอ้เหี้ย
เหมียวเหมียว
กล้องถ่ายรูป อันนี้จำไม่ได้ว่ะว่าเป็นของเมื่อก่อนแบบไอ้นี่ไหม แต่ไอ้แมวเนี่ย ผมจำได้เมื่อก่อนแม่งได้ยากมากเว้ย มันต้องแบบ ไปเล่นโหมดโหมดไอ้ที่เป็นเหมือน Minecraft อะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไอ้ซองคู่นี้ก็มีไอ้พวกกล่องนี้ก็อะไรไม่รู้นะไอ้บาเลตนี่ก็มีตั้งนานแล้วเนี่ยยังอยู่อีกปะวะ ราคาเท่าเดิมเลย อ่ะมา อะไรวะเนี่ย มีอะไรวะ อะไรอะ เมื่อก่อนผมเล่นถึงนี้เอง ถึงไอ้ดาบเนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนตอนผมเลิกเล่นอะมันมาถึงตรงนี้เอง คนยังเล่นเยอะอยู่เลยตอนนั้นอะ มีสไนนี้ผมก็อยากได้เมื่อก่อนนี่ก็อยากได้เหมือนกัน Nether Demon ส่วนกล่องพวกนี้ก็อยากได้นะเมื่อก่อนไม่รู้อยากได้เพื่ออะไรเหมือนกันเพราะว่า เห็นมันแพงก็เลยอยากได้ โอ้โห มีแต่อันที่ผมไม่รู้จักนั้นเลยวะ เฮ้ย ไอ้กล่องนี้ ไอ้กล่องนี้ เมื่อก่อนแม่งชอบมาดูมากเลย ก่อนสุ่มอะคือต้องมาทำสูตรที่กล่องนี้ แต่ทำไมปืนไม่สวยเลยวะเดี๋ยวนี้ ดูดิ อะไรไม่รู้อะ อะไรวะ โอ้ แต่ละกระบอก โห โอ้ เยอะอยู่นะนี่ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้มีแล้วตอนเลิกเล่นอะ นี่ยังสวยอยู่ ไอ้จอบนี่ก็สวยเนี่ย ยังอยู่ตอนนั้นอะ นี่ ไอ้ ไอ้ มันถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ นี่ อันนี้คือยุคที่เล่นเลยอะ แบบปืนเท่มากเมื่อก่อน มึงดูดิ ไม่มีความเรืองแสงเหมือนอันนู่น เหมือนอะไรไม่รู้ นี่เด็ดไหน โอ้ อืม นี่มันถึงมีแบบความขลัง ไม่ใช่อะไร ไม่ <laughs> แม่งเรืองแสงเมื่อกี้ อันนี้ก็เช็คอินไม่ได้อะไรไม่รู้ โอ้ โอเค จบคลิปเลยแล้วกัน แม่งสรุปแล้ว คนเลิกเล่นกันเยอะ